ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้วพี่น้อง <laughs> ก็ใกล้สุดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ นี่นั่นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับรอมานี่นะครับ นี่นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ นี่คือจุดสุดท้ายของเรานะครับ ในพื้นที่ สิบสอง ไร่นะครับ ขุดขยายคลองนะครับ เรียกว่าขยายสระนะครับ ก็ทำการขุดขยายไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลืออีกแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับ ก็น่าจะไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องทำให้สวยนะครับ ต้องค่อยๆสโลปนะครับ ค่อยๆทำไปครับเจ้าของก็ต้องการให้ออกมาดีที่สุดนะครับ นี่ ไม่ว่าจะใครหรอกครับ เสียตังค์แล้วก็อยากได้ผลงานที่ออกมาดีครับ ก็พยายามทำเต็มที่ครับดินตัวนี้นี่ถ้าโดนน้ำ ถ้าโดนน้ำนิดหน่อยนี่ จะเป็นเลนเลยนะครับ ว่าดินมันเหมือนคล้ายๆดินทรายครับพี่น้องตอนแรกจะใช้ จะไม่ได้ใช้ปีกสโลปนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ใช้ปีกนะครับ เพราะว่าเราจะเกาสโลปเอานะครับ แล้วก็รีดนะครับ แต่ว่ามันดูแคบเกินไปครับพี่น้อง มันก็จะได้แค่นิดเดียวครับ แล้วก็ดินก็ได้น้อยด้วยครับ ก็เลยแบบว่าเจ้าของก็อยากได้คลองใหญ่ๆอยู่แล้วครับ ก็เลยจัดเลยครับ ขุดขยายครับ ขยายออกประมาณสามเมตรนะครับ แล้วก็ขุดเพิ่มนะครับ ตรงกลางก็จะมีทางด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะกั้นน้ำไว้ก่อน เราจะลอกเอาทั้ง เลนออกเลยนะครับ ทั้งโคลนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็เริ่มจากเมื่อวานนะครับ ตรงนั้นคือ เป็นคัน คันกั้นนะครับ เป็นคันกั้นเผื่อ น้ำแห้งครับ จะ มีน้ำ กัก เป็นพักเป็นพักไว้นะครับ ก็จะทำรอบเลยนะครับ บางพื้นที่มันจะเป็น ลาดเอียงครับ พื้นที่ไม่เสมอกันนะครับ มันก็ต้อง คั่นไว้นะครับ เพื่อให้น้ำมัน ยังอยู่ในคลองนะครับ ไม่ไหลไปที่ต่ำหมดนะครับ ก็ คือว่าจำเป็นนะครับ จำเป็นต้องทำนะครับ อันนี้เราลอกทั้งเลนขึ้นมาเลยนะครับ ลอกเลนออกให้เลยนะครับ เจ้าของบอกว่าเลนที่โคลนลึกมากครับ ตอนที่ขุดนี่ ไม่ได้ ขุดสโลปครับ ก็ขุดแนวตั้งไปเลยนะครับ ก็ กลัวดินมันจะพังไปหมดนะครับ ก็เลยต้องทำใหม่นะครับ แต่ดินน่าจะพังยากพอสมควรนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้ว เพราะว่าแกขุดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อ่ะ บรรยากาศก็เหมือนครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ขอฝากผลงานและ ฝากติดตามช่องเอิดสายจกรถแมคโครซิ่ง ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ